โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับผมชมเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved on Mobile กันอีกครั้งแล้วผมเย้ และตอนนี้ครับทุกคนเราจะมาจับกริฟฟินใช่ไหมเออแล้วนี่คือสิ่งที่เราเจอทุกคน ร้อย สี่ร้อยห้าสิบทุกคนไอ้เชี่ย โอ้ยทุกคนคือผมผมตื่นเต้นมากๆเลยตอนนี้คือผมเราเราเราเจอกริฟฟินแล้วสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยไอไอตัวสีขาวตัวเนี้ย ดูดิอุ้ยไอสัตว์ไอ้นั่นกูเจอเวลตันเลย เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปไกลๆก่อนนะให้มันแบบเลิกตามก่อน แล้วไอตัวสีขาวนั้นมันตามเราไม่พักเลยท่านผู้ชม เออ ตอนนั้นมันตอนนี้มันก็เลิกตามเราแล้วนะ และสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือ เราจะต้องมาวางประตูอันนี้นะ เพื่อใช้ในการขังนะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำนะเราต้องเคลียร์ของก่อนก็คือ เคลียร์สัตว์ตรงนี้นั่นแหละฮะเออมันมันมันไม่ได้เคลียร์ตัวไหนหรอกมันเคลียร์ไอ้พวกนี้นี่แหละ อ่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ อุ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขออนุญาตทุกคนนะ ผมขอออกไป save ก่อน รีบรีบเลยทุกคนสี่ร้อยห้าสิบอะ ดีใจมากแล้วสีขาวแล้วผมชอบสีขาวด้วยไงประเด็นอะ เออมา แล้วตอนนี้ประเด็นคือใกล้จะค่ำแล้วเออทุกคนแล้วประเด็นคือมันใกล้จะมืดแล้วไงแล้วถ้าเราจะฆ่าตัวตายเพื่อลีนะ ผมบอกสบายครับผม โอ้ย อันนี้ดวงล้วนๆครับ เป็นสิ่งที่ผมดีใจมากที่สุดแล้วนะในชีวิต <laughs> แมงปองตายต่อหน้าเลย ถ้าจำไม่ผิดอ่านั่นไงนั่นไงโอเค โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะ ขอลงไปวาง ประตูอันนี้ก่อนนะ เนี่ยก็คือจุดบริเวณที่เราต้องใช้นะ เออวางผิดไอ้สัสเดี๋ยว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 เก็บมาก่อน กะดีๆนะเราต้องกะระยะให้นกเราพอออกได้นะทุกคน คือกิฟฟี่นะไม่จำเป็นต้องให้มันออกได้หรอก เอานกเราให้ออกให้ได้ ปึ๊บผมจะใช้ประมาณสี่อันนะในการวาง นี่ ประตูประตูนำวางตรงไหนดีผมแนะนำให้ทุกคนนะวางตรงนี้ อ่า อีกจุดหนึ่งผมจะวางเสาดักไว้ตรงกลาง ตรงนี้ เพราะกิฟฟินมันไม่น่าจะออกได้เพราะมันตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยหรือว่ามันออกได้วะอุ้ยถ้าเป็นแบบนี้มีแนวโน้มที่มันจะออกได้ เราต้องฟาร์มหินเพิ่ม แป๊บนึง แล้วเสาหินกูหายไปไหน ใช้หินสามสิบโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตหาหินสักครู่นะครับท่านผู้ชม อืมอืม หินทั้งหมดสามสิบที่ใช้นะ อ่ะ โอเค ไม้กับฟาร์มชิบหาย ไม้กับฟาร์มกลัวจากไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อคือเราต้องบินลงไปเอาด้านล่าง เอ้ยไม่จำเป็น ไอสัตว์ ไม่เป็นไรเพราะว่ากริฟฟินมันอยู่ค่อนข้างใกล้ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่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 เราต้องการไม้กับฟาร์มนะ เดี๋ยวเรียกนกให้ตามลงมาก่อน ผมเรียกนกให้ตามมาก่อน เดี๋ยวจะลงนะไม่ใช่อะไร เพราะเราวิ่งจำทางไม่ค่อยได้ ไป ไปเดี๋ยวเราขึ้นขี่นกกันเลย ไปเร็วเถอะเราดอน ช่องนี้จะมีกิฟฟินแล้วนะท่านผู้ชม เป็นการมีกิฟฟินที่น่ายินดีที่สุด ไป เดี๋ยวผมจะเอาเสาอันนี้เอาไปวางก่อนแป๊บนึง ขอเวลาสักครู่ อุ๊ย ผมว่า เราต้องติดโดยด้านบนน่ะ ขี่นกได้ไหม เธอ ตาโนดอน ขอขี่หน่อยนะ เออประมาณนี้มันไม่น่าจะออกได้หรอกเธอคือถ้ามันออกได้กูกูเวอร์แล้ว พอได้ลักษณะแบบนี้ก็คือ ออกไป save เยฟินไนออกมามาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์มึงจะร้องเพลงแต่เสียอะไรแล้ว ร้องเพลงทำไมร้องไม่ได้ ลิขสิทธิ์จะมาโดนช่องมึงตลอดเวลามึงยังไม่รู้ตัวอีกโอ้ยเวน แม่งลิขสิทธิ์จะมาลงช่องเตไอ้นี่มันยังไม่รู้ตัวท่านผู้ชมเออ นี่พี่เรื่องสี่ร้อยห้าสิบอ่ะอันนี้คือเราเจอเวลตันเลยนะ แถมครับวิธีการที่เราจะจับมันนี่ก็ยากชิบหายเลยครับ ไม่ใช่ยากเพราะการยิงนะฮะ ยากเนื่องจากที่ว่าแอมเบอร์คลิปเอ้ยไม่ใช่แอมเบอร์คลิปเบิลเราจะพอไหม อยู่ไหนวะ ไอ้ฟอน ชิบหายแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ทุกคน กิฟฟินหาย What มันหายไปไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาก่อน เฮ้ยจะบ้าเหรอนั่นเวลเวลสูงอะน่ะ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม แย่แล้วมันหายไปไหนอะ เดี๋ยวก่อนหน้านี้ก่อน ก่อนก่อนหน้านี้กูเจอมันอยู่ที่ไหนวะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละทุกคนมันมันไม่มันไม่ได้บินไปไหนไกลหรอกแค่หลุดระยะการมองเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตัวสีขาวใช่ไหม ไม่ใช่คนละตัว อันนี้ปะ อุ้ยอันนี้สามร้อยหกสิบ เดี๋ยว ไม่ไอตัวนั้นอะไอไอสีขาวอะไอ ไอขาวอะไอขาวอยู่ไหนโอ้โหโห ดูมันตามดูมันดูแม่งตามกู เฮ้ยฉันไม่ใช่คนดังพวกแกจะตามฉันมาทำไม แม่งมันมันตัวสีขาวด้วยนะ แต่ที่เราเจอมันไม่น่าจะใช่ตัวสีนั้นเลยเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว เจอแล้ว ใช่ตัวนั้นปะ ผมว่าใช่ อ่ะโอเคตัวนี้แหละ อีหนู ตามมาหน่อยเอออย่างนั้นแหละ ไปทุกคน เราต้องบินแบบช้าๆนะเพื่อล่อให้มัน ให้มันขึ้นมาแล้วตัวสีขาวด้วยไงและสีขาวกูชอบผมชอบนะกิฟฟินตัวไหนที่มันสีขาวเนี่ยผมอย่างชอบเลย เรื่อง status อันนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ จับก่อนนะเวลสี่ร้อยห้าสิบนะถ้าไม่จับนี่เสียดายชิบหายเลย ไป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 เลย เอาอย่าเลิกอย่าพึ่งอะไรอยู่แค่นี้ถอดใจแล้วไม่เห็นกูมั่งเลยแม่งกูหายันตั้งนานกว่ากูจะเจอเมืองมึงแค่ตามแค่นี้มึงยังทำไม่ได้เลย มาคุณผู้ชมตอนนี้มันก็มาแล้วนะเดี๋ยวจะล่อ ล่อเข้ามาล่อมา เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูกล้องก่อนปึ๊บเปิด บินออกให้ไกลๆ ฉันก็ฟ้าบ ลูดเข้ามา เข้ามาไอ้ฟอน เฮ้ยไอ้ห่ามันยังไม่เข้าเลย มึงก็รีบปิดแล้วมึงให้เข้ามาให้มาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เออกดผิด เฮ้ยไอ้เพทานโนดันมานี่ มึงอะมานี่มานี่มานี่ มึงอะอีตายหาไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ฟินนะไอ้ไอ้เทอราโดดอนกูเนี่ยมันอีตายหาว รอมันเข้ามารอมันเข้ามาเออเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ปิดผนึกเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมสำหรับการปิดผนึกเจ้ากริฟฟินนะครับ ตามแผนเราทุกอย่างครับผม และตอนนี้มันก็ถูกปิดผนึกแล้ว แล้วสิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือ นอนครับเฮ้ย แล้วมันจะไปวางตรงนั้น เพื่ออะไรวะ เอฟินไนโอมาใหม่ ไอ้สัตว์กูบอกว่ามึงอย่าร้องเพลงไอ้เหี้ย ช่องมึงโดนลิขสิทธิ์ตะเดี๋ยวเออ ว่าไม่นานนะทุกคนช่องนี้ไม่นานโดนครับโดนอะไรครับลิขสิทธิ์ครับผม เชื่อปะล่ะ ไอช่องนี้มันอยู่ได้ไม่นานหรอกนะ อ่าระยะนี้มองเห็นเขาเราก็นอนไปเลย เจ็ดชั่วโมงนอนได้ครับผม อ่ะพอเราตื่นมาแล้วเราเห็นเขาแบบนี้ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ดอนมานี่ ไอ้ดอน มานี่ มา นี่ พาสซีฟ อ่ะพอเราตื่นมาแล้วเรามองเห็นเขาแบบนี้แล้วก็ ไม่ต้องรอครับเพราะตื่นมาแล้วเรามองเห็นเขาแบบนั้น แสดงว่าใช่แล้วครับ นี่ครับเราก็ไม่รอช้าก็ ปักไปเลย มันหลุดไม่ได้แล้วไงตัวเนี้ย แล้วประเด็นคือปืนนี่แบบ ค่าสลบผมมั่นใจว่าค่อนข้างที่จะสูงอยู่ แล้วลูกดอกผมไม่ได้เตรียมมาน้อยๆนะผมเตรียมมาเยอะนะ อืม พอแหละ พอเชื่อเวลาลูกดอก เฮ้ย เฮ้ย บัก มันบักท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมผมโดน damage วะ อ๋อไอ้นี่เกม bug ทุกคนโอเค ครับผม ติดไอเวน อุ๊ย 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 ดา damage แรง damage แรงทุกคน อื้อตายเรียบร้อย เป็นไงล่ะมึง ห้าวไหมล่ะ อุ๊ยถ้าผมตายแบบนี้ค่าอาหารมัน มันจะไม่ลดเหรอวะ หายแล้ว เก็บของมาก่อน หายท่านผู้ชม เฮ้ยอย่าติดดิ คือถ้าผมตายมีค่ามันมันจะมันจะลดเหลือศูนย์ป่ะวะ แม่งกูจะยิงไม่ได้ว่าตอนตอนที่มันบั๊กนี่แหละ ยังไม่มีอาการนะ อืม บั๊ก โอ้ลูกดอกยังเหลือเฟือท่านผู้ชม เหลือบอกเลย มึงจะบั๊กเคี้ยเลยนักหนาวะเฮ้ย เนี่ยกูจะยิงไม่ได้ก็ต่อเมื่อมึงบั๊กนี่แหละไอ้สัตว์ เปลี่ยนมุมนิดนึง อ้าวมีอาการนะผู้ชมมีอาการ อาการแบบนี้คือใกล้จะสลบนะครับ มีอาการนะน่ะมีอาการนะน่ะ เนี่ยอาศัยที่เราต้องทำกรงเอาไว้นะ มีอาการมีอาการ มีอาการมีอาการ มีอาการ ยิงตูดยิงตูดผมบอกไปเลย บอกไปเลยยิงยิงครับผม มีอาการ ยิงตูดเออเรียบร้อย สวย ค่าเหลือศูนย์เร็ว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  รีบครับรีบครับ ฮัลโหล เฮ้ยเร็วเร็ว เอ้า เชี่ยอะไรมึงเนี่ย เอา เนี่ยกูจำไม่ได้ก็แต่ว่ามันลีลาอย่างเงี้ย จะไปกดดูทำเชี่ยอะไรวะ กูเพิ่งสี่สองเองเหรอ เออหนึ่งร้อยสอง พออย่างเงี้ย ไป เออ ขึ้นทีละหนึ่งก็หนึ่งร้อยสองอันก็พอครับ เป็นไง เป็นการคำนวณที่ดีครับ ไปแล้วไอดอนไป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 ดู นี่ทุกคน ดู อ่ะมันขึ้นทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกคนเห็นแล้วยัง ดู มันขึ้นทีละหนึ่งอ่ะทุกคนเห็นแล้วยังครับทำไมผมถึงเตรียมมาเยอะขนาดนั้นทุกคนดู ดูมันขึ้น ขึ้นทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกคนดูเอาแล้วกันครับ เนี่ยอาศัยที่ผมบอกว่าต้องเตรียมหนึ่งร้อยอันละแล้วมันขึ้นทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะทุกคน โอ้โห เลเวลสี่ร้อยห้าสิบ ผู้ชม เยอะนะ นามสกุล เอ เอ เอ็น ตัวนี้ คือจังหวะแบบนี้คือเราไม่สามารถ save ได้แล้วนะท่านผู้ชมนะ เราไม่สามารถ save ได้นะเราต้องรอให้มันตื่นอย่างเดียวเรื่อง status อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะอู้ damage แปดร้อยตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ damage ดูผิดขอโทษ damage สี่ร้อยสามสิบน้ำหนักแปดร้อยครับผม ขอโทษครับแลผิด ไม่ว่ากันเด้อ คนเรามันมันผิดพลาดกันได้ เหรอวะ ตอนนี้ kibble เรายังเหลืออยู่ โอ้ kibble ยังเหลือห้าสิบกว่ากว่า พอยังไงก็ได้ครับผม เฮ้ยวันหลังขอแบบ อุ้ยอันอันนี้ถือว่าดวงล้วนๆเลยนะ เวลสี่ร้อยห้าสิบอะท่านผู้ชมเออ แต่ว่า หานานนะท่านผู้ชม เมื่อวานอะผมหาเป็นชั่วโมงกว่าจะเจอเมื่อวานไม่เจอนะมาเจออีกทีก็วันนี้นี่แหละเออ ผมอัดมาหนึ่งวันเต็มๆครับผมหามันมาหนึ่งวันเต็มๆตั้งแต่เมื่อวานนี่ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยมานั่งหาตัวนี้ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยง่วงก็ง่วง แต่พอเห็นอย่างนี้ก็ตื่นครับผมมันมันนอนไม่หลับอะเอาง่ายๆ เออกินไปลูก เขาเด็กดีไง หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสองอันเลยนะที่ผมเอามาเออจริง ผมเอามาตั้งหนึ่งร้อยสองอันนี้ถ้าไม่พอก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนเนี้ย คือถ้าเรานอนแล้วแล้วเราไปกด save มันจะไม่ได้นะค่าอาหารมันจะรีนะ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยรออะรอชิบหายอะผมบอกไว้เลย ค่า taming อุ้ยค่าค่า taming ลดรัวๆเลยอะ ก็มันเป็นทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจอะที่ ทำไมพวกกีก้าพวก T-Rex อะไรอย่างนี้มันยังขึ้นทีละห้าเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมกริฟฟินขึ้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจมันเป็นเรื่องปกติของไอ ของเจ้ากริฟฟินครับผมคือต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับอืม เฮ้ยได้ปะวะ อุ้ยยังพออยู่ด้วยยังพออยู่ หนึ่งร้อยสองครับ พอเชื่อปะ มั่นใจในตัวลูกครับผม แต่ผมกลัวไม่พอ กลัวไม่พอทุกคนเดี๋ยวนี้ก่อนพอเปล่าวะ สามอัน เฮ้ย เฮ้ย ไม่พอ เฮ้ย ถามจริง ทุกคน kibble หนึ่งร้อยสองอันไม่พอครับ เฮ้ย เฮ้ย ได้เร็ว ตามมา เฮ้ยทุกคน kibble หนึ่งร้อยสองอันไม่พอ เฮ้ยกูถามจริง เชี่ยมึงใช้ของโคตรเยอะ เลเวลสี่ร้อยห้าสิบด้วยไง ว้าวได้กริฟฟินมาขี่แล้วท่านผู้ชม สีขาวด้วย ไอดอนไอดอน ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไอไอดอนไอดอนบอกรอด้วยรอด้วยเออ Status ที่ได้มาก็ก็ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะ อย่างน้อยก็มีประโยชน์ในการที่เราจะเอาไปจับนกยักษ์ฮะ อู้เลเวลสี่ร้อยห้าสิบไม่ดีได้ยังไงก่อน เวลแบบ เยอะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาน้องเขาไปเถื่อนกันเลย ซึ่งกิฟฟินนะผมข้อเดียว ดู ดูมันตบ นี่ยังไม่ได้ซูมกล้องนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดูแม่งตบ ดูแม่งตบ อืม ตบ ตบทีอันโลนี่ไม่ได้ขยับอะดู ดูแม่งตบ ดูแม่งตบ เรียบร้อย ตาย โอ้โห ดู ดู ดูมันตบ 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 แล้วมันตบวงกว้างด้วยไอ้กิฟฟินอะเป็นไงท่านผู้ชมครับ อย่างตึงอะเดี๋ยวผมจะพามาตบบอนโต้ตัวนี้ให้ดู ดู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 มันดูมัน นี่นี่ขนาดยังไม่ได้ซูมกล้องนะเออตี โอ้โห นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชม อืมโอ้โห โอ้โห ดู ดู ดูเลือดบอนโต้ ดูเลือดบอนโต้ลดรัวรัวลดรัวรัวจังหวะเนี้ย โอ้โห โอ้โห ดูไม่ตี เลือดบอนโต้คือลดรัวรัวเรียบร้อย ตายครับผม เอาอะไรดีวะ อัพเลือดไป โอ้โห แล้วดูแม่งตบดิ อืมอืมนี่เนี่ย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 เรียบร้อย โอ้ยทีทีทีแรกเกิดต่อหน้าเลย อุ้ยสองร้อยแปดห้าไม่เป็นไร สองร้อยแปดห้าเหรอมึงสองร้อยแปดห้า ดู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 ไม่ตบทีเล็กโอ้โห แรงผมบอกเลยแรงแรงท่านผู้ชม แรงผมบอกไปเลยไอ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 ฟอนอะแรงแรงผมบอกไปเลยแรงครับมันแรงแรง อืมตบตบ เรียบร้อย ทีเล็กก็ไม่รอด แล้วแล้วดูสีครับสีขาว สีขาวแบบ โคตรสวยอ่ะท่านผู้ชม อูแล้วอย่างเท่อะ เออ kibble หนึ่งร้อยสองอันไม่ยังจับไม่พออะไม่รู้แบบ หนึ่งร้อยสองอ่ะมันจะไม่พอได้ยังไงวะ พี่การก็ใช้แค่ร้อย amber เองนะ พี่การก็ใช้ประมาณเออร้อยสิบ amber แต่ของผมอะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าพี่การอะเขาใช้ kibble เท่าไหร่แต่ว่า หนึ่งร้อยอันอะ หรือไม่ก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยครับแต่ว่าผมเนี่ยหนึ่งร้อยสองไม่พอ ไอชิบหายใช้ของเยอะมากนะกับการจับเจ้ากริฟฟินเนี่ย โหพ่อผมเป็นสัตว์ในตำนานเลยนะถ้าจับแป๊บเดียวได้เนี่ยผมคงไม่ใช่สัตว์ในตำนานแล้วมั้งเออเออกูกูก็เข้าใจมึงอะคือมึงก็สัตว์ในตำนานอะแต่ว่าแบบ คือมึงลดจำนวนการจับได้ปะวะ มึงจะใช้ของแบบถ้าคนที่เขาแบบ คือเล่นโหมด easy ถ้าเล่นโหมด easy ก็ประมาณ ก็หลายหลายสิบอันอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเล่นโหมด easy อะเชื่อปะล่ะ เออ เล่นโหมด easy ยังใช้ประมาณยี่สิบสามสิบอันอะ แล้วในโหมด brutal หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสองอันนี้มันยังไม่พออีกไอสำหรับอีอีไอฟอนเนี่ย ดูแล้วกันว่าแม่งมันใช้เยอะขนาดไหน ไม่เป็นไรครับ เขาใช้เยอะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ อ่ะดูมันดูมัน พ่อครับผมอยากมีคู่ผสมพันธุ์ครับ ไม่ไม่ต้องลูก คือกิฟฟินน่ะ ถ้าเราจะผสมพันธุ์เขานะ คือเราว่านั่งหาเลเวลนี้ยากแล้วครับ เราต้องไปนั่งไปนั่งหานามสกุลที่เดียวกับเขาด้วยนะ อ่า ตัวนี้นามสกุล นามสกุลของกิฟฟินนะก็จะอยู่สามตัวท้ายครับผม ก็คือ A A N อ่า ตัวนี้ตัวผู้นามสกุล A N เราต้องไปหาตัวเมียที่นามสกุล A N เหมือนกันนะครับ ถ้าคนละนามสกุลเนี่ย แล้วเป็นเพศตรงข้าม ต่อให้เราเจอตัวเมีย แต่ว่าคนละนามสกุลเนี่ย ถ้าเกิดเราเจอ L O T อย่างเงี้ย ตัวเมีย L O T เวล สี่ร้อยห้าสิบ แต่ว่ากิฟฟินเราเนี่ย ตัวผู้ นามสกุล A N อย่างเงี้ย มันก็ผสมพันธุ์ไม่ได้นะฮะ เออ ใช่ คือมันจะเรื่องมากนิดนึงกับการผสมพันธุ์ไอ้กิฟฟินเนี่ย ผมบอกไว้เลย เพราะฉะนั้นครับ ตัวเดียวพอ เชื่อผม ตัวเดียวเนี่ยก็นานนี่ตายห่าแล้วนะ ยิ่งต้องไปหานามสกุลหาเลเวลอีก โอ้ย รอท่านผู้ชมครับ รอยังคิ้วแต่อันนี้ผมอัดมาทั้งคืนผมยังไม่ได้นอนเลย เออ ยังไม่ได้นอนเลยแล้วมาอัดซะแล้วอืม ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมขอตัวขี่พาเจ้ากิฟฟินของเราออกไปเถื่อนก่อนนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าจะเถื่อนอะไรได้บ้างแต่ว่า อี พี หน้าผมเราจะใช้ลูกดอกเนี้ย เนี่ยลูกดอกยังเหลืออยู่ครับ อี พี หน้าเราจะไปจับเจ้า กิกาโนโตซอรัสกันแล้วนะครับ ราชาแห่งเกมอาร์คครับ กีก้าครับผม กีก้าหาเลเวลอ่ะ มันหาไม่ได้ยากเหมือนกิฟฟินนะ โอเคครับผม ฮะ ผมเตรียมสองร้อยห้าสิบเอ็ดดอก ผมใช้ไม่ถึงห้าสิบดอกด้วยซ้ำอ่ะ เนี่ยยังเหลืออยู่สองร้อยสิบห้าดอกอยู่เลย เพราะฉะนั้นผมจะใช้ลูกดอกอันนี้ที่ยังเหลืออยู่ไปจับเจ้ากีก้าใน อี พี หน้าครับผม นะฮะ จบนะฮะ ตอนนี้สัตว์ปีกเรามีอยู่สามตัว ยังขาดทาเปจารากับนกยักษ์ เราก็จะมีสัตว์ปีกครบทุกตัวในเกมอาร์ค คงไม่ได้จับแล้วฮะ ทาเปอะ ทาเปมัน ยังไงวะ คือมันสู้ไอ้กิฟฟินไม่ได้ไง ถ้าการเดินทางผมให้กิฟฟินอะเดินทางได้ดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวปิดคลิปก่อนนะครับ ฟู ฮาฟู นักเสียงทำพ่อง แล้วผมต้องไปจัดระเบียบไดโนเสาร์ด้วย สัตว์สัตว์บกอยู่ด้านล่างสัตว์ปีกอยู่ด้านบนเนี่ย เออเราต้องแบบ จัดระบงระเบียบกันนิดหน่อยประมาณนี้ ผมขอตัวเคลียร์ของก่อน โอเคก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้จะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน อี พี จับกีก้า อี พี หน้านะครับได้เจอผมแน่นอนนะเพราะว่าพ่อเนี่ยไม่คิดจะจับอะไรแล้วนอกจากผมนะ ปากเสียปาก